สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เครื่องลับมีดระดับโปรนะครับ รับได้ครับ มีดราคาขนาดไหนก็รับได้นะครับ คมกริบยังกับมีดโกนนะครับเรามาดูกันนะครับ ลองดูนะครับ นี่มีดไม่มีคมเลยครับ นี่ปาดกระดาษก็ไม่เข้าเลยนะฮะเห็นไหม นี่ ปาดยังไงก็ไม่เข้าครับ มีดไม่คมปาดกระดาษไม่เข้านะครับ ไม่เชื่อไปที่ครัวไปหยิบมีด ท่านที่คิดว่าคมแล้วลองปาดกระดาษดูก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ใส่หิน นะครับ เบอร์หยาบสุดนะครับ น่าจะเบอร์80ครับ80นี่ก็หยาบสุดก็พอๆกับ หินลับมีดที่ขายก้อนละ 40-50 บาทนะครับ ตอนนี้เรามาปรับมุมมีดก่อนนะครับ ใช้ปากกานะครับหมึกซึมนะครับเนี่ยทาไปที่คมมีดครับ ทาไปเลยฮะเพื่อปรับมุมนะครับ ดูว่าคมมีดแต่ละเล่มมุมของคมมันเนี่ยมันจะคนละแบบนะครับ มีดสับก็จะมุมหนึ่งมีดเฉือนก็จะมุมหนึ่งนะครับอันนี้เรามาปรับระดับก่อนนะครับ ว่า หาระดับของ มุมนะครับ มุมของคมมีดเล่มนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทา หมึกซึมแล้วเราก็ลองถูดูครับ ถูไปเรื่อยๆครับ โอเค นะฮะเราก็มาดูเนี่ยครับ ตรงคมมีดสุดๆเลยนะครับ ก็ยังมีรอยปากกาอยู่ครับ แสดงว่า มุมมันแคบเกินไปครับ มีดเล่มนี้มุมน่าจะกว้างขึ้นนะครับ ปรับนะฮะปรับที่ฐานองศาขึ้นอีกครับ นี่ครับมุมก็จะเปิดขึ้นนะครับ น่าจะประมาณ 30 องศาได้ลองลูบดูใหม่ครับ ลูบดู โอเคครับได้แล้วครับเนี่ยครับเยี่ยมยอดเลยฮะ คือรอยหมึกซึมที่คมมีดครับหายไปแล้วครับก็แสดงว่าเราได้มุมแล้วที่เราต้องการแล้วเอามาเริ่มกันเลยครับ ถูเข้าหาตัว คือดึงเนื้อเหล็กออก เนี่ยครับ นี่ถูไปนะครับ ปรับไปเรื่อยเราใช้หินหยาบเพื่อปรับมุมก่อนนะครับ แต่ถ้า มีดท่านได้ทำการปรับมุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในครั้งหน้า ใช้หิน ละเอียด ปรับความคมได้เลยนะครับ อันนี้เรา ถูไปเรื่อยๆ สังเกตไหมครับ ดึงเข้าหาตัวครับ เกสรคมจะวิ่งเข้าหาตัวนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งให้ดูนะครับ ชุดนี้จะปรับองศาแล้วก็รับที่คมเท่านั้นนะครับไม่ได้ไปรับถูทั้งใบนะครับเหมือน คุณลุงที่ชอบแบกแท่นลับมีดมาลับให้ตามบ้านนะครับ โหนั้นรับสมุนหมดเลยนะครับนี่อันนี้เป็นเบอร์ 1,500 นะครับสูงสุดที่เราแถมให้ครับ ตัวนี้เป็นการลูบเกสรคมให้ เนียนและคมขึ้นนะครับคราวนี้ละคมกริบเลยครับลองดูครับ อันนี้จะใช้น้ำถูด้วย ครับผม ถูไปเรื่อยๆครับ เอาละทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามาทดลองดูครับนี่กระดาษครับเจ้ากระดาษเจ้ากรรมเล่มแผ่นเดิมนะครับ โอเคไหมครับ นะ อยากรู้ว่ามีดเล่มไหนคมไม่คมเดินเข้าครัวครับไปหยิบเล่มไหนก็ได้ที่คิดว่าคมลองปาดกระดาษดูครับกระดาษ A4 นี่แหละ ครับ คมไม่คมลองดูได้ครับ โอเคครับขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม